สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับ Kru Maprang อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อกันในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม EP ที่ 2 นะคะ ตอนนี้เราถึง EP ที่ 2 แล้วนะ ซึ่งใน EP นี้นะคะเราจะใช้ความรู้ในเรื่องของ EP ที่ 1 เนี่ยเอามาแก้โจทย์ปัญหาในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมเนี่ยครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันก่อนนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนการใช้สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ว่ามันมีสูตรว่าอย่างไรเนาะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าครั้งที่แล้วนะคะใน EP 1 เราได้ให้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมไปแล้วนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ เศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวฐานนั่นเองนะคะ ซึ่งความสูงที่เราจะนำมาใช้ในการหาพื้นที่เนี่ยจะต้องเป็นความสูงที่ตั้งฉากกับฐานนะคะ ตั้งฉากกับฐานเก่งมากนะคะ ซึ่งในหน่วยของพื้นที่นะคะ หน่วยของพื้นที่ที่เราจะตอบ เราจะใช้หน่วยที่เป็นตารางนะคะ ตาราง ถ้าเขากำหนดมาเป็นเมตรนะคะ ความยาวเป็นเมตร เราก็จะใช้ตอบในลักษณะของตารางเมตรนะคะ ถ้าเขากำหนดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็จะใช้เป็นตารางเซนติเมตรนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่าง นะตัวอย่างของโจทย์ปัญหาที่เราจะใช้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่1นะคะก็คือผ้าขาวม้ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากผืนผ้า พับมุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายล่างขึ้นไป จดด้านยาวของผืนผ้าจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว100เซนติเมตรและด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ70เซนติเมตร ผืนผ้าส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาในเรื่องของผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้าที่ถูกพับขึ้นไปนะคะ จนกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนมาดูรูปกัน นะคะ สีเขียวนี่คือผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้า เราจะพับผ้าขาวม้าเนี่ยชายผ้าขาวม้าขึ้นไปสุดของขอบด้านบนนะคะ มันจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะ โดยที่ด้านตรงข้ามมุมฉากของเรายาว 100 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากมันก็คือด้านตรงนี้ที่เขียนว่า100 เซนนะคะ ต่อไปด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ 70นะ ดังนั้นนะคะ ด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านนี้ 2 ด้านนี้นะคะ ยาว 70 เซนติเมตร แล้วเขาถามพื้นที่ส่วนไหน พื้นที่ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นก็คือนี่เลยพื้นที่ที่ครูระบายสีฟ้าอยู่นะคะ นั่นก็คือพื้นที่ในส่วนนี้ว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ มันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ดังนั้นในเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เราจะหาเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม เราก็ต้องใช้สูตรเลยนะคะ จากสูตรอะไร จากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเกิดจากเศษ1ส่วน2คูณสูง คูณฐาน ใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ถัดมานั่นก็คือความสูงกับความยาวฐาน จากรูปนะคะ ความสูงของเรา เรา จะเห็นว่าสูงจะต้องตั้งฉากกับฐานใช่ไหม สูง 70 ถ้าสูงเป็น 70 ฐานเป็นอะไร ก็เป็น 70 เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันมีความยาวทำไมกัน เท่ากันนะคะ ดังนั้นในเมื่อสูง 70 เราก็แทนสูงเข้าไป 70 ฐานก็ 70 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ความรู้ในเรื่องของการคูณหารเศษส่วนเนาะ 2 ตัดกับ 70 ได้ 2 1 2 2 3 6 เหลือเศษ 1 นะคะ ทดไว้ตัวถัดไป และตัด 2 5 เป็น 10 ดังนั้นนะคะ จำนวนที่เราเหลือนั่นก็คือ1คูณ35คูณ70 ก็คือ 35 คูณกับ 70 นั่นเอง ซึ่งเราก็คูณกันโดยการห้อยศูนย์เนาะ ห้อยศูนย์ก็คือ 35คูณ70 แบบนี้เรียกว่าห้อยศูนย์นะคะ ห้อยศูนย์คือเราสามารถใส่ศูนย์ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอามาคิดนะคะ สิ่งที่เราจะคิดก็แค่7คูณ5 7 5 3 5 ใส่ 5 ทด 3 7 3 7คูณ3 7 3 21 ทดอีก 3 เป็น 24 นะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 2,450 นะ อย่าลืมเอาศูนย์มาด้วยนะ ดังนั้นนะคะ พื้นที่ของเรานะ พื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากของเราตรงนี้ มีค่าเท่ากับ 2,450 หน่วยเป็นอะไร หน่วยต้องเป็นตารางเซนติเมตร ใช่ ตารางเซนติเมตรนะคะ ตารางเซนติเมตร โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 จบไปนะคะ ข้อที่ 1 ไม่มีอะไรยากนะคะ เพราะว่า ฐานกับสูงเนี่ยมันมีความยาวเท่ากัน เราจะเลือกใช้อันไหนก่อนก็ได้ เพียงแต่เราไปเน้นที่ว่าสูงมันจะต้องตั้งฉากกับฐานนะคะ นี่คืออย่าลืมเลยนะ ความสูงในการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมใดๆก็แล้วแต่ มันจะต้องตั้งฉากกับ ฐานนะคะ อ้าวถัดไปนะคะเป็นตัวอย่างที่2นะตัวอย่างที่2เป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรมาดูกัน ธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วสำหรับตกแต่งสถานที่ยาวเส้นละ15เมตรนะธงแต่ละผืนมีฐานยาว19เซนติเมตรสูง27เซนติเมตรมีทั้งหมด42ผืนถามว่าพื้นที่ของธงทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่ นักเรียนคะพื้นที่ของธงทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่เราพิจารณาคำถามก่อนนะอ่านคำถามดีๆเขาถามพื้นที่ของธงทั้งหมดนะคะเรามีธงทั้งหมด42ผืนใช่ไหมคะ42ผืน ทีนี้ทำยังไงนะคะพื้นที่ของธงทั้งหมดคิดเป็นเท่าไหร่นะคะเรามีธงอยู่ทั้งหมดกี่ผืนนักเรียน เรามีธงอยู่ทั้งหมดกี่ผืนคะเรามีธงอยู่ทั้งหมด42ผืนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะหาพื้นที่ทั้งหมด 1 เราจะต้องหาพื้นที่ผืนเดียวให้ได้ก่อนว่ามันมีพื้นที่เท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นเราจะนำพื้นที่ผืนเดียวไปคูณกับ42ผืนนะคะเพราะฉะนั้นมันจะได้จำนวนพื้นที่ทั้งหมดเลยของธงนะคะ ทีนี้เรามาดูแต่ละอย่างก่อนองค์ประกอบแต่ละอย่าง ธงแต่ละผืนมีฐานเห็นไหมฐานยาว19สิ่งที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่คือฐานกับสูงนะคะฐานกับสูงเราใช้ในการหาพื้นที่เพราะฉะนั้นอย่างอื่นที่ให้มาเพิ่มเติมไม่เกี่ยวไม่ต้องไปยุ่งนะคะมีฐานกับสูงที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะหาพื้นที่ธงหนึ่งผืนก่อน นะคะ หาพื้นที่ ธงหนึ่งผืนอันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนแรกเพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่ธงหนึ่งผืนก็คือจากพื้นที่สามเหลี่ยม เศษ1ส่วน2คูณสูงสูงอะไรคะ สูงคือ27ใช่ไหมคะธงหนึ่งผืนสูง27ฐานของธง19นะคะฐานของธง19เพราะฉะนั้นธงหนึ่งผืนเนี่ยมันจะเกิดจากตรงนี้ถูกต้องไหมคะประโยคสัญลักษณ์เกิดจากตรงนี้แต่เราทำดาวไว้ก่อนนะทำดาวไว้ก่อนทำดาวไว้เรายังไม่คิดนะคะต่อไปขั้นตอนที่2หา พื้นที่ ของธงกี่ผืนทั้งหมด ทั้งหมด 42 ผืน เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราหาพื้นที่ของธงผืนเดียวได้แล้ว หลังจากนั้นเราจะนำพื้นที่นั้นเนี่ยไปคูณกับ 42 ถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยคูณทีเดียวเลย คิดทีเดียวรวดเดียวบรรทัดเดียว มันจะได้ย่อแล้วก็ไวขึ้นนะคะ ไม่ต้องคิดเลขซ้ำซ้อน ดังนั้นในการหาพื้นที่ของธงทั้งหมด 42 ผืน มันจึงเกิดจากการที่นำพื้นที่ผืนเดียวไปคูณกับ 42 ทันไหมเอ่ย นำพื้นที่ธงผืนเดียวไปคูณกับ 42 เพื่อหาพื้นที่ทั้งหมด นะคะ ดังนั้นนะคะเราจะตั้งใหม่ จากพื้นที่ธง ทั้งหมด มันจะเกิดจากอะไรนะเมื่อกี้นี้ที่บอกว่าพื้นที่ธง1ผืน คูณกับอะไรคะ คูณกับ 42 เพราะเราต้องการ 42 ผืนใช่ไหมเรามี 42 ผืน ดังนั้นพื้นที่ธง1ผืนคืออะไร พื้นที่ธง1ผืนเศษ1ส่วน2คูณ27คูณ19ใช่ไหมคะเราก็ยกดาวเนี่ยดาวข้างบนเนี่ยลงมานะคะและหลังจากนั้นคูณกับ42ทันไหมคะ เศษ1ส่วน2คูณ27คูณ19คือธง1ผืน ใช่ไหมคะและคูณกับ42เข้าไปเพื่อที่เราจะหาธงทั้งหมดนะคะหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นเราจะใช้วิธีการคูณหารนะคูณหารเศษส่วนซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า ตอนนี้นะคะในวงเล็บของเราเนี่ยมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณ27คูณ19ใช่ไหมแล้วข้างนอกมันคือคูณกับ42เพราะฉะนั้นในวงเล็บเราเนี่ยไม่สามารถตัดได้แต่มันยกเว้นกรณีพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือถ้าเครื่องหมาย จำไว้นะถ้าเครื่องหมายเชื่อมระหว่างวงเล็บกับนอกวงเล็บเป็นคูณ ถ้าเครื่องหมายเชื่อมระหว่างในวงเล็บกับนอกวงเล็บเป็นคูณทั้งหมด เราสามารถนำตัวที่อยู่ในวงเล็บไปตัดกับตัวที่อยู่นอกวงเล็บได้ นะคะอันนี้ข้อสังเกตนะเพราะฉะนั้น2ของเราเนี่ยเราจะไปตัดกับ42ทันทีนะ2 1 2 2 2 4 2 1เป็น2เพราะฉะนั้นกลายเป็น21นะคะอันนี้ทันนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนะคะสิ่งที่เหลือนั่นก็คือในวงเล็บคือ1คูณ27คูณ19เพราะนั้นเราก็เขียนแค่27คูณ19แล้วนอกวงเล็บเหลืออะไรตัดแล้วเหลือ21ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเรามันก็จะเกิดจากการคูณตัวเลขเหล่านี้นั่นก็คือ27คูณ19คูณกับ21นะคะซึ่งมีค่าเท่าไหร่เอ่ยนักเรียนลองไปคิดสิ คุณครูคิดให้แล้วนะคะคือ 17,773 หน่วยของเราคืออะไร ตารางอะไรคะนักเรียนเราใช้หน่วยเป็นอะไรคะด้านบน เซนติเมตรเพราะฉะนั้นคำตอบพื้นที่ของเรานั่นก็คือตารางเซนติเมตรนะคะตารางเซนติเมตร นะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก่อนที่เราจะไปคิดพื้นที่นักเรียนต้องตั้งสติก่อนว่าสิ่งที่เขาถามมันคืออะไรและวิธีในการหาคำตอบมันคืออะไรให้รวดเร็วที่สุดนะนักเรียนจะต้องคิดว่าวิธีอะไรที่มันรวดเร็วที่สุดนะทำได้และรวดเร็วที่สุดนะคะ ต่อไปนะคะต่อไปตัวอย่างถัดมานะคะเรามาพูดในเรื่องของหมอนสามเหลี่ยมนะหมอนสามเหลี่ยมสำหรับไว้อิงนะคะหน้าตัดเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะซึ่งมีพื้นที่250ตารางเซนติเมตรมีความสูงก็คือ20เซนติเมตรเขาถามว่าแล้วฐานของหมอนใบนี้เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ ข้อนี้ไม่ได้ถามพื้นที่ใช่ไหมคะเขาถามความยาวฐานซึ่งสิ่งที่เขาให้มามีอะไรบ้าง 1 มีพื้นที่กับความสูงเพราะเขาให้มาแล้วนะคะนักเรียนก็จะต้องดูให้ออกว่า ไอสิ่งที่เขาให้มาแล้วเนี่ย มันจะมีหนทางในการหาความยาวฐานอย่างไรนะคะนักเรียนนะคะเวลาเราทำโจทย์ ในเรื่องของการหาพื้นที่สิ่งแรกที่นักเรียนต้องนึกนั่นก็คือรูปตามโจทย์นะเราต้องมีจินตนาการตามโจทย์นะคะข้อนี้เขาให้มาเขาให้รูปมาเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่าว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ อันแรกหน้าตัดของหมอนสามเหลี่ยมสำหรับอิงนะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหน้าตัดคืออะไรหน้าตัดคือส่วนไหน นี่นะคะนักเรียนหน้าตัดมันก็คือในส่วนที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมตรงนี้เดี๋ยวจะขีดให้ดู นะคะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตัด นะเหมือนกับว่าเราแบ่งสมมุติเรามีมีดเนี่ยแล้วตัดแบ่งไปตาม แนวขวางนะแนวขวางของหมอนสามเหลี่ยมเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะซึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้านประกอบมุมยอดมีขนาดเท่ากันใช่ไหม ด้านประกอบมุมยอดตรงนี้ด้านข้างนี่มีขนาดเท่ากันนะคะนี่คือหน้าจั่วสิ่งที่เขาให้มาคืออะไร ความสูง20เซนติเมตรมีความสูง20เซนติเมตรเพราะฉะนั้นความสูงคือจะต้องลากจากจุดยอดลงไปตั้งฉากกับฐานใช่ไหมตั้งฉากกับฐานยาวเท่าไหร่นะตรงนี้นี่20เซนติเมตรนะคะ20เซนติเมตรนะ และสิ่งที่เขาให้มาอย่างที่สองคืออะไร ให้พื้นที่มาแล้ว โอ้สบายมากนะคะ มีพื้นที่มีความสูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขาดอย่างเดียวก็คือความยาวฐานนั่นเอง ดังนั้นในเมื่อเราวาดรูปเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาเริ่มเลยนะคะ จากสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเกิดจากอะไรนะ เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานใช่ไหมคะ เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน บรรทัดต่อมา แทนค่าสิ่งที่เรารู้ นะ แทนค่าสิ่งที่เรารู้ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้ายมันต้องเป็นพื้นที่ แล้วพื้นที่เรารู้ไหมเท่าไหร่ รู้นี่ไง 250 เพราะนั้นแทนค่าไป 250 ทันไหมคะ ถัดมามีเข้าเท่ากับแล้วก็ใส่เท่ากับเหมือนเดิม ต่อไปเศษ1ส่วน2ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะ เศษ1ส่วน2ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะ คูณกับความสูงรู้หรือยังความสูง รู้แล้วนี่ไง 20 ใช่ไหม20 ใส่ไปเลย 20 ต่อไปคูณกับฐาน ฐานเรารู้หรือยัง ยังใช่ไหมคะ ฐานยังไม่รู้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาถามนะเราก็ใส่คำว่าฐานไป ถ้ายังไม่รู้เราก็ยังไม่ใส่ ใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้ค่าเราก็ยังไม่ใส่นะคะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อมาดูแก้สมการธรรมดานะคะ จาก 250 เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 20 และคูณฐาน ครูถามว่าจากบรรทัดที่ 2 นี้ เราสามารถดำเนินการฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาได้ ฝั่งไหน ฝั่ง1ส่วน2คูณกับ 20 ใช่ไหมคะ เราสามารถทำไมมันได้ ตัดกันใช่ไหมคะ เอาแม่ 2 ตัด 20 ได้นี่ 2 1 2 2 10 เป็น 20 ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ฝั่งซ้ายยังมีค่าเท่าเดิมคือ 250 ฝั่งขวาโดนตัดไปแล้ว ข้างบนเหลือ 1คูณ10 ก็กลายเป็น 10 ซึ่ง 10 คูณกับฐานใช่ไหมลูก 10 เนี่ยมันคูณกับฐานอยู่ เพราะนั้นต่อไปบรรทัดที่ 3 เราก็แก้สมการ เราจะหาฐาน แต่ฐานน่ะมันติด 10 มาคูณ แก้สมการย้ายฝั่งไปเป็นอะไร จากคูณต้องย้ายไปหารนะคะ จากคูณต้องย้ายไปหาร ดังนั้น 250 ของเราจะถูกหารออกด้วย 10 นะคะ อันนี้ทันนะ แล้วฝั่งขวามันก็จะเหลือแค่ฐานเหมือนเดิมนะคะ เหลือแค่ฐาน เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายของเรา 250 หารด้วย 10 ง่ายมากเลยนักเรียน 0 ตัด 0 ใช่ไหมคะ ถ้ามี 0 ห้อยท้ายนะ ถ้ามี 0 ห้อยท้าย เราสามารถตัดได้นะคะ ตัดได้ แต่ถ้ามี 0 อยู่ระหว่างกลาง เราไม่สามารถตัด 0 นั้นได้นะคะ แล้วเวลาตัดเราจะตัดเป็นคู่ นะ ตัดเป็นคู่นะคะ ไม่ใช่ 0 ข้างล่างตัวเดียวตัดข้างบนหมดเลย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ดังนั้นข้อนี้นะคะ 250 หารด้วย 10 นะคะ มันก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ25ส่วน1มันก็คือ25เพราะฉะนั้นฐานของเราจะมีความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน25เซนติเมตรใช่ไหมคะ ตอบฐาน มีความยาว25เซนติเมตร25เซนติเมตรโอเคนะ เพราะนั้นข้อนี้นะคะตอบ25เซนติเมตร ผ่านไหมข้อนี้ นะข้อนี้ดู แรกๆอาจจะเหมือนยากเนาะเพราะว่าโดยปกติแล้วเราจะต้องหาพื้นที่มาแต่ในเมื่อเขามีพื้นที่มาให้และกำหนดส่วนประกอบส่วนหนึ่งมาเพราะฉะนั้นเราสามารถหาส่วนประกอบที่เหลือได้นะคะถ้านักเรียนจำสูตรได้ นะ ถ้านักเรียนจำสูตรได้นักเรียนทำข้อนี้ได้สบายมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่4นะคะเป็นในเรื่องของแปลงดอกไม้บ้างนะแปลงดอกไม้สวยๆของสวยๆงามๆเนาะสำหรับผู้หญิงนะคะเขาบอกว่าในสวนสาธารณะมีแปลงดอกไม้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แปลงดอกไม้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเจอคำนี้ปุ๊บนักเรียนจะต้องรู้เลยด้านเท่าด้านทุกด้านของสามเหลี่ยมมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะต้องนึกให้ออกเลยนะคนที่เรียนคณิตศาสตร์กับ Kru Maprang เนี่ยถ้าเกิดเจอโจทย์ปัญหาแบบนี้จะต้องจินตนาการให้ออกเลยว่ามันเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านทุกด้านจะต้องมีความยาวเท่ากันนะคะต่อไปเขาบอกว่ามีพื้นที่35ตารางเมตรกำหนดพื้นที่มาให้แล้วเอาวงไปต่อไปความยาวของด้านเท่ากับ10เมตร ความยาวด้าน10เมตรโอ้โหข้อนี้ถามความสูงอย่างเดียวเพราะนั้นหมูหมู นะคะเป็นโจทย์ดอกไม้ที่หมูหมูนะคะพื้นที่35ตารางเมตรให้ความยาวมาแล้วหาสูงได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะเรามาเริ่มเลย จาก บรรทัดแรกนะบรรทัดแรกจาก พื้นที่สามเหลี่ยมเกิดจากอะไร เศษ1/2คูณสูงคูณฐานใช่ไหมคะเศษ1/2คูณสูงคูณฐาน สิ่งที่เขาให้มาพื้นที่ให้มาหรือยังนี่ให้มาแล้วใช่ไหมคะให้มาแล้ว35เราก็แทนค่าลงไป ต่อไปเศษ1/2เหมือนเดิมใช่ไหมคะตามสูตรคูณกับสูง สูงเท่าไหร่ไม่รู้เพราะเขาถาม ตึ้งใช่ไหมคะสูงไม่รู้แล้วก็คาไว้ ฐานคืออะไรฐานของแปลงดอกไม้มันก็คือความยาวด้าน นะความยาวด้านถูกต้องไหมคะส่วนสูงเนี่ยมันจะลากตั้งแต่จุดยอดนะจำไว้นะส่วนสูงคือลากตั้งแต่จุดยอดมุมนะจุดยอดของสามเหลี่ยมไปตั้งฉากกับฐานนะคะจุดยอดไปตั้งฉากกับฐานสมมุติอันนี้เป็นฐานละกันเนาะเราตั้งฉากกันนะคะสิ่งที่เขาหาคือเส้นสีน้ำเงินนี้นะแล้วฐานของเราเขาบอกแล้วความยาวด้านเท่ากับ10เมตรมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะนั้นทุกด้านมันก็ยาว10เมตรเท่ากันนะคะดังนั้นฐานของเราคือเท่าไหร่คะ คือ10ใช่ไหมคะฐานของเราคือ10เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่3บรรทัดที่3เกิดจากการแก้สมการ เราสามารถทำฝั่งไหนได้ เอา2ไปตัดกับ10ได้โหทำไมนักเรียนเก่งขนาดนี้นะคะ2 1 2 2 50ใช่ไหมคะฝั่งซ้ายคือยังเป็น35เหมือนเดิมเนาะ35เหมือนเดิมต่อไปอีกฝั่งหนึ่งสูงคูณ5เราเปลี่ยนนี้ก็ได้5คูณ0ก็0คูณ5ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนกลับที่เดิมดีกว่าเนาะเผื่อนักเรียนงง สูงคูณกับ5ใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะหาคือสูงแต่สูงความสูงนั้นมันติดคูณกับ5ทำยังไงถึงจะเหลือ แค่สูงอย่างเดียว5หายไป ก็ต้องย้ายข้างจาก5เดิมเป็นคูณย้ายไปฝั่งเป็นอะไรคะไปหารใช่ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งตั้งไว้นะตั้ง35ไว้และนำ5ไปหารนะคะตั้ง35ไว้และนำ5ไปหารฝั่งขวามันก็เหลือแค่สูงอย่างเดียวนะ5อะไรได้35 5 7 35ดังนั้นความสูงของเราก็คือ7นะคะคือ7เวลาตอบนักเรียนนะเวลาตอบเราก็จะดูว่าความสูงของเราเนี่ย เขาใช้หน่วยเป็นอะไรความสูงของแปลงดอกไม้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่7นะ ความสูงของแปลงดอกไม้ คือเท่ากับก็ได้เท่ากับ7อะไรคะ หน่วยพื้นที่คือตารางเมตรแสดงว่าสิ่งที่เขาใช้หน่วยในที่นี้คืออะไรคะคือเมตร ถูกไหม หน่วยของพื้นที่คือตารางเมตรดังนั้นสิ่งที่เขาใช้คือเป็นเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ความสูงของแปลงดอกไม้เท่ากับ7เมตรนะคะ7เมตร เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับตัวอย่างทั้ง 4 ตัวอย่างนะคะ ที่ครูกำหนดมาให้นะ จะเห็นว่าจะมีทั้งตัวอย่างที่ถามหาพื้นที่นะคะ และมีตัวอย่างของที่ถามหาส่วนประกอบนั่นก็คือความสูงกับความยาวฐานนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะว่า สูตรที่ใช้ในการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมใด ๆ ก็ตามนะมันก็คือเศษ1ส่วน2คูณความสูงและคูณกับความยาวฐานนะคะ ซึ่งความสูงที่เราจะใช้ในการหาพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นความสูงที่ตั้งฉากกับฐานนะคะ ความสูงที่ตั้งฉากกับฐาน อันนี้คือจำไว้เลยนะ และเราจะต้องตอบในหน่วยของตารางนะคะ พื้นที่คือจะต้องตอบในหน่วยของตารางนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในเรื่องของการทำโจทย์ปัญหามากขึ้น ครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำอยู่ทั้งหมด 4 ข้อ นะคะทั้งหมด 4 ข้อ ซึ่งแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำในครั้งนี้นะคะ จะเป็นโจทย์จากหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเปิดในหน้าที่ 234 และ 235 ได้นะคะ นักเรียนสามารถ ดูในหนังสือแล้วก็ทำนะคะทำลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ หน้า 234 กับหน้า 235 ซึ่งจะเป็นการแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนแสดงวิธีทำมาก่อนนะ แล้วก็หาคำตอบมาให้นะหาคำตอบมาให้คุณครูนะคะ เวลาตอบนะคะนักเรียนก่อนตอบ นักเรียนจะต้องสังเกตให้ดีว่าสิ่งที่เขาถามคืออะไรนะคะ เป็นพื้นที่ความสูงหรือความยาวฐาน และหน่วยที่เขาให้ตอบนะหรือหน่วยที่เขาใช้เป็นหน่วยอะไร เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูหน่วยให้ชัดเจน และเวลาตอบทุกครั้งอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ของคำว่าตอบด้วยปากกาแดงนะ ด้วยปากกาแดงไม่ต้องมีเท่ากับมาด้านหลังนะ ตอบขีดเส้นใต้สองเส้นปึ๊บปึ๊บด้วยปากกาแดงนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลของนักเรียนให้เรียบร้อย และถ่ายรูป เข้ามาในอัลบั้มส่งกับคุณ Kru.Maprang นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมของเราเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ